โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะมา เป็นยังไงกันบ้างฮะ กับการแข่งขัน sprint race นะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าช่วงแรกนะนี่หัวใจแทบจะวายนะฮะ กับการแข่งขัน sprint race ตอนนี้ <coughs> สักแป๊บนะครับ สักแป๊บนะฮะ สักแป๊บหนึ่งนะครับ ถูกใจกันไหมครับ sprint race วันนี้นะฮะ กับ MotoGP ช่วงแรกนี้ต้องบอกว่าหัวใจจะวายนะฮะ โดยเฉพาะในการออกสตาร์ทมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของมาร์คมาเกสแล้วก็ทางด้านของ เปโดรคอสตารวมไปถึงกวาตาลาโรด้วยนะฮะ ช่วงแรกนั้นก็โอ้โห เรียกได้ว่า แม่มีการแปะกันเล็กน้อยนะสำหรับมาร์คมาเกสกับทางด้านของกวาตาลาโรนะครับ ต้องเรียกได้ว่าโอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบว่าหวาดเสียวเหมือนกันนะตอนนั้นน่ะกลัวจะเกี่ยวกันล้มด้วยซ้ำไปนะตอนนั้นนะครับ สวัสดีฮะคุณซุปเปอร์แคนครับ แฟนมาร์คหัวใจจะวายใช่ฮะ ถูกไหม ยันรอบสุดท้ายเลย เกือบไปเหมือนกันนะมาร์กอะรอบท้ายๆเกือบจะล้มเหมือนกันนะ เห็นไหมที่มันมีภาพ slow มาขาขวาเนี่ยยกเลยคุณซุปเปอร์แคนถูกไหมฮะ ไอช่วงแรกที่ออกสตาร์ทมานั่นก็โอ้โหหัวใจจะวายเหมือนกันใช่ไหมคุณซุปเปอร์แคน รู้สึกจะมีการแปะกับทางด้านของกวาตาโลนิดนึงนะช่วงแรกที่ออกสตาร์ทมาสำหรับมาร์คถูกไหมฮะคุณซุปเปอร์แคน เรียกได้ว่าโอ้โห สนุกเหมือนกันนะวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าเวลาในการแข่งขัน sprint race วันนี้รู้สึกว่าจะไวเหมือนกันนะแป๊บๆก็จบรอบแล้วนะฮะ แหม โดยเฉพาะทางด้านของ กลัวจะเกี่ยวกันล้มใช่ถูกฮะคุณซุปเปอร์แคนครับกลัวเกี่ยวกันล้มฮะ คุณนิรุตสวัสดีนะครับ20วันนี้มาพี่ถูกฮะคุณนิรุตกวาตาลาโลตอนรู้สึกจะ ทำเวลาได้ดีนะกวาตาลาโลอ่ะ คุณสิริชัยสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีคุณซุปเปอร์แคนคุณนิรุตคุณสิริชัยนะครับ สนามนี้น้องชายเร็วกว่าเห็นใช่ฮะแต่ว่าน้องชายก็ไปก่อนนะฮะ น่าเสียดายเหมือนกันนะสำหรับทางด้านของอเล็กมาเกสนะครับอเล็กมาเกสนั้นรู้สึกว่า อีก3รอบสุดท้ายนั่นน่ะก็จะเข้าเส้นชัยแล้วนะแต่ว่าไปล้มเอาซะก่อนนะสำหรับอเล็กมาเกสถูกไหม ใจไม่นิ่งพอใช่ไหม <laughs> อเล็กมาเกส มาร์กก็เกือบหลุดไปเหมือนกันนะคุณสิริชัยฮะคุณนิรุตดูอยู่หรือเปล่าฮะมาร์คที่มีช่วงจังหวะที่เกือบจะไปเหมือนกันนะมาร์คแต่ว่ายังดีทรงตัวได้อยู่นะโอ้โห วันนี้ก็ถือว่าออกมาสตาร์ตตอนแรกเนี่ยสนุกมากๆเลยนะฮะ ได้เห็นการขับเคี่ยวระหว่างเบอร์ 93 กับเบอร์ 20 มาสักพักหนึ่งนะช่วงแรกๆนะครับต่อจากนั้นเนี่ยเบอร์ 20 ก็ค่อยๆแบบนิ่งๆนะฮะ แล้วก็ค่อยๆอยู่ในอันดับที่ 3 ไปนะสำหรับเบอร์ 20 คุณนิรุตบอกว่า KTM มาดีมากๆถูกต้องเลยครับ2คนเลยนะ ในช่วงของ ซ้อมเนี่ยเห็นไหมวันแรกนั้นก็เป็นทางด้านของเปโดรคอสตาวันที่2ก็เป็นทางด้านของแบดบินเดอร์ มาดีมากๆครับ KTM 2 คนเลยมาดีมากๆต้องยอมรับ เสียดายไปอีกคนนึงนะเสียดายทางด้านของ เบซชี่อะนะที่ไอ้เจ้าเฟอร์มินอันเดอร์แกเนี่ยรถล้มเนี่ยแล้วพาให้ไอ้เจ้าเบซชี่ล้มไปด้วยเราดูเหมือนว่าเบซชี่นั้นจะเจ็บอยู่เหมือนกันนะ นั่นแหละ มีล้มหลายคู่เหมือนกันนะคู่แรกรู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของ ใครอะ ฮอเกมาตินนะฮะกับทางด้านของใครอะกับทางด้านของฮอเกมาตินกับทางด้านของ ใครวะจำไม่ได้แล้วนั่นแหละ แชทไม่ขึ้นนะฮะคุณสุริชัยคุณซุปเปอร์แคนนะครับบอกว่าเหมือนฟังโก้เลยครับ ไปกวาดมาตินอ๋อใช่ฮะใช่คุณซุปเปอร์แคนครับผม คุณสิริชัยบอกว่า49ก็มานะครับมาเงียบๆด้วยถูกฮะดิจานอันโตนิโอมารู้สึกว่าจะจบอันดับที่เท่าไหร่อ่ะที่3ไปนะ ฟัง ทางด้านของดิจานอันโตนิโอนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่ามาร์คเนี่ยก็ถือว่าผมว่าดวงดีนะ1เลยเนี่ยออกสตาร์ทมาก็ดีเหมือนกันนะมาร์คแล้วก็2เนี่ย น้องชายล้มไปซะก่อนนะเลยเทอันดับที่1ให้มาร์คนะฮะแล้วมาร์คเองเนี่ยก็เกือบจะล้มเหมือนกันนะครับแต่ว่าพยุงรถมาได้ก็จบการแข่งขันเหมือนกันนะ เรียกได้ว่าก็ยังดวงดีเหมือนกันนะสำหรับมาร์คมาเกสนะฮะ ก็สนุกเหมือนกันนะ sprint วันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าช่วงกลางๆจะแบบว่าไหลๆตามกันไปนะครับมาสนุกช่วงต้นกับช่วงปลายๆนะ เสียดายนะเสียดายอเล็กมาเกสไม่น่าล้มเลยคุณซุปเปอร์แคนบอกว่าเหมือนทุกอย่างเป็นใจให้มาร์ค คิดเหมือนผมเลยคุณซุปเปอร์แคนฮะ อะไรอะไรมันก็แบบแหม ส่งพานมาให้เลยนะส่งพานมาให้มาร์คเลยอะไรประมาณนี้ถูกไหมคุณซุปเปอร์แคน ทั้งที่ในรอบของวันศุกร์กับวันเสาร์นะก็ทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับมาร์คถูกไหมอันดับเวลา แต่พอมา sprint วันนี้ กลับแบบว่าดวงดีขึ้นมาเฉยเลยสำหรับมาร์คนะฮะ กลับกลายเป็นอเล็กมาเกสนะที่ดวงไม่ดีนะครับจู่ๆก็ล้มลงไปนะเสียดายจริงๆนะมันเหลืออีกแค่3รอบเท่านั้นเองนะก็จะเข้าเส้นชัยแล้ว ก็ถือว่าสนามนี้มาร์กก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันนะ หลังจากที่ผมดูตั้งแต่ช่วงวันศุกร์กับวันเสาร์อ่ะไอ้รอบ ซ้อมอะไรประมาณนี้ก็ดูเหมือนว่ายังแบบว่าเวลาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่มา sprint race กลับทำได้ดีเหมือนกันนะสำหรับมาร์กนะฮะ ต้องรอดูวันอาทิตย์เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคุณนิรุตบอกว่า5และ10ของ Honda FC Honda โอ้โหคุณนิรุตเป็นยังไงกันบ้างฮะคุณนิรุตวันนี้จวนเมีย เอ๊ะไม่ใช่เดี๋ยวจวนเมียลูก้ามาเลยนี่ <laughs> ทำได้อย่างเป้าหมายไหมฮะคุณนิรุตฮะลูก้ามาเลนี่เบอร์10ของคุณนิรุต เดี๋ยววันนี้มาคุยกันแป๊บๆนึงนะฮะอาจจะ3 ทุ่มไปแล้วนะครับ วันนี้มันมากใช่ไหม sprint race ใช่ไหมคุณนิรุต <laughs> ต้องรอดูวันอาทิตย์นะครับดูว่าวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับมาร์กนะฮะ จะทำได้ดีแบบนี้หรือเปล่านะแล้วก็ ทางด้านของอเล็กมาเกสเนี่ยจะมีการพลาดอีกหรือเปล่านะวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ทางด้านของกวาตาลาโลจะทำได้ดีเหมือนวันนี้หรือเปล่านี่ต้องดูต่อไปนะวันอาทิตย์นะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มาคุยกันแป๊บนึงนะครับเพราะว่าจะ3 ทุ่มอีกแล้วนะแป๊บๆนะฮะผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะครับ เพิ่งหายจากไข้มาด้วยนะฮะ อาทิตย์ที่แล้ว วันจันทร์ไม่ใช่ดิวันอังคารเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่นะเป็นไข้มาเลยนะครับไปเชียงใหม่นี่ฝนตกตลอดเลยนะ ก็คงจะถูกอกถูกใจนะฮะสำหรับแฟนๆมาร์คมาร์เกสกันนะสำหรับ sprint race วันนี้นะครับ ที่จริงอะผมคิดว่าวันนี้มาร์คอาจจะไม่ชนะ sprint race ด้วยซ้ำไปนะในความคิดของผมนะตั้งแต่ดูซ้อมวันศุกร์กับวันเสาร์มานะ แต่ก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าวันนี้มาร์คจะดวงดีนะแล้วก็ได้ที่1ไป แฟรงกี้ไปกรวดมาติ่งอีกแล้วถูกฮะคุณนิรุตครับ <laughs> ล้มไปทั้งคู่เลยนะไอ้เจ้าเบสไอ้ฟรังโกโมบิเดลี่นะกับทางด้านของฮอเกมาตินนะฮะ แล้วก็ไอ้เจ้าอันเดอร์แกรนั่นก็ไปทำให้เบสชี่ล้มอีกนะอันนี้ก็เสียดายเหมือนกันนะสำหรับเจ้าเบสกี้ ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนานนะฮะพูดไม่ค่อยออกเลยตอนนี้ คุณซุปเปอร์แคนบอกว่าฟรังโก้โจทย์เยอะนะครับ ชอบไปทำเขาล้มใช่ไหมฟรังโก้เนี่ยเวลาขี่เนี่ยผมว่า ถ้าเทียบกับไอ้เจ้า ดิจานาโตนิโอนะผมว่าดิจานาโตนิโอขี่ดีกว่านะ ขี่แล้วดูมีภาษีมากกว่าฟรังโก้นะผมว่านะอันนี้ในความรู้สึกของผมนะฮะ รู้สึกว่าเขาขี่แล้วแบบว่ามันไว้ใจได้มากกว่าฟรังโก้อะสำหรับดิจานาโตนิโอนะ แต่ใครจะคิดเห็นยังไงก็ได้นะครับแต่ในความรู้สึกของผมนั่นผมคิดว่าแบบนี้นะฮะ ใช่ฮะ เหมือนจะเจ็บเหมือนกันนะเท่าที่ดูมานะคุณนิรุตฮะสำหรับ เบสกี้ ไปกับรถเลยอ่ะเรียกได้ว่าไปกับรถเลยอ่ะ โดนรถประกบเลยอ่ะ <laughs> ฟังโก้ต้องเจอกับมาร์ค <laughs> เกิดฟังโก้ไปทำมาร์คล้มจะทำยังไงฮะคุณนิรุตแย่เลยเหมือนกันนะถ้าเกิดฟังโก้ไปทำมาร์คล้มเนี่ย ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะฮะผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะพูดไม่ออกเลยนะตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้มาร์คก็ทำสำเร็จเหมือนกันนะครับหลังจากที่เคย พูดมานะ ในข่าวนะฮะว่าอาจจะแบบไม่ได้หวังชัยชนะอะไรประมาณนี้นะครับ นั่นแหละกับสนามนี้นะฮะ แต่วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์นะที่มาร์คเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะฮะสำหรับวันนี้แล้วก็ โชคค่อนข้างจะเข้าข้างมาร์คด้วยนะสำหรับวันนี้นะ 20:57 น.แล้วนะครับเดี๋ยว 3 ทุ่มก็น่าจะไปแล้วนะฮะผมเพิ่งหายจากเป็นไข้นะครับ ก็วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็รอดูกันต่อไปนะฮะใครที่เชียร์มาร์คอยู่ก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้นะครับใครที่เชียร์เบอร์20อยู่ก็ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้นะพูดถึง63หน่อยพี่เกิดอะไรขึ้นพี่ คุณซุปเปอร์แคมบอกว่าจริงๆผมอยากให้มาร์คคว้าแชมป์สนามหน้าให้ลอสซี่เจ็บใจเล่นๆแต่ยังไงก็ยังคิดว่าน่าจะได้ที่ญี่ปุ่นครับอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะฮะคุณซุปเปอร์แคนครับให้ลอสซี่เจ็บใจเล่นๆเลยเหรอ เปโก้อะผมว่า ไม่น่าจะขึ้นแล้วนะฮะคุณนิรุตดูแล้วอ่ะไม่น่าจะขึ้นเหมือนกันนะฮะ ไม่น่าจะคาดหวังอะไรได้แล้วนะสำหรับเปโก้นะไม่รู้นะอันนี้ในความรู้สึกของผมนะคุณนิรุต ผมดูแล้วแบบมันไม่ได้จริงๆอ่ะมาสนามนี้เห็นได้ชัดเลยว่าไม่ได้จริงๆนะสำหรับเปโก้ไม่รู้ว่ารถมันมีปัญหา มากมายขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะฮะเกี่ยวกับเรื่องเบรกหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของการยึดเกาะเลยทำให้เขานั้นแบบขี่ไม่ได้เลยนะสำหรับเปโก้เนี่ยผมว่านะ มันผิดฟอร์มผิดอะไรไปหมดเลยนะสำหรับเปโก้อ่ะ อันดับนี่คือแบบ คาดไม่ได้เลยอ่ะหวังไม่ได้เลยสำหรับอันดับของเปโก้นะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะ แก้ยังไงก็แก้ไม่หายนะบางทีมันแก้แล้วบางทีมันก็อาจจะรู้สึก ขับดีขึ้นมาบ้างบางครั้งบางสนามถูกไหม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีนะสำหรับเปโก้ผมว่านะฮะคุณนิรุตคุณซุปเปอร์แคน คุณซุปเปอร์แคนบอกว่าเปโก้ปรับเหมือน วนอยู่ในอ่างปรับจนงงไม่รู้จะปรับตรงไหน <laughs> คล้ายๆอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะคุณนิรุตคุณซุปเปอร์แคนครับคุณสิริชัยฮะ ปรับไปปรับมาจนแบบว่าไม่รู้จะเอาแบบไหนดี แต่บางครั้งเนี่ยเวลาปรับไปแล้วเนี่ยบางครั้งบางสนามเปโก้ก็ดีเหมือนกันนะทำได้ดีขึ้นมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยดีนะ คุณนิรุตบอกว่าปรับแต่งรถมากไปหรือเปล่าพี่สำหรับ63อาจไม่ ก็ปรับแต่งเยอะเหมือนกันนะสำหรับเปโก้ผมว่านะ setup ต่างๆนะเซตไปเซตมาอาจจะแบบว่าไม่ลงตัวสักที <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเป็นอะไรเปโก้อะ ดูแล้วแบบหวังไม่ค่อยได้เลยอะนะ ก็ น่าท้อใจเหมือนกันนะสำหรับเปโก้นะผมว่าเจออาการแบบนี้แล้วเนี่ยมันขี่ไปไม่ได้เลยอะ ทั้งๆที่เขาบอกว่าเขาก็พยายามเต็มที่แล้วนะแล้วก็บิดเต็มที่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้อะไรจริงๆอะไรประมาณนี้ น่าเสียดายเหมือนกันนะปีนี้สำหรับเปโก้นะฮะ คิดดูนะถ้าเกิดเปโก้ไม่เป็นอย่างนี้นะแล้วถ้าเกิดแบบฟอร์มยังเหมือนเดิมนะยังเหมือนตอนที่เขายังได้แชมป์นะผมว่าโอ้โหปีนี้นี่แบบมาร์คกับเปโก้คงจะขับเคี่ยวกันน่าดูเลยนะ น้ำมูกผมเริ่มมาอีกแล้วนะฮะตกดึก โอเค 3 ทุ่มแล้วนะครับ <laughs> ผมจะไปกันแล้วนะคุณสิริชัยคุณนิรุตคุณซุปเปอร์แคนฮะ คุณซุปเปอร์แคนบอกว่ามาตินเคยบอกเป็กชอบลอง setting ไม่รู้ว่าแกไปดู setting คนอื่นหรือเปล่าแล้วพยายามเอามาใช้หรือเปล่าแต่มันไม่ได้โอ้โห <laughs> ไปลอกเลียนแบบคนอื่นมาเหรอคุณซุปเปอร์แคนเปโก้ คนอื่นเขาทำได้แต่เปโก้ทำไม่ได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหม คุณนิรุตบอกว่า fairing aero ก็ใช้ต่างกับมาร์คผมสังเกต aero ข้างหน้ารถ แหมคุณนิรุตนี่สังเกตดีนะผมยังไม่สังเกตขนาดนี้เลยนะคุณนิรุต ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบางทีมันอาจจะแบบเซตให้มันดีขึ้นแต่ว่ามันไม่ดีหรือเปล่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อย่างที่คุณนิรุตบอกอะ fairing aero อะไรต่างๆเนี่ยบางทีแบบอาจจะแบบ ออกแบบมาแล้วว่ามันดีนะในการออกแบบอะไรประมาณนี้ทดสอบแล้วมันดีแต่ว่าเอามาใช้แข่งจริงๆอย่างเงี้ยแล้วมันไม่เป็นไปตามผลก็อาจจะเป็นไปได้นะคุณนิรุต นั่นแหละปัญหาสำหรับเปโก้บัญญาย่านะผมว่าปีนี้ต้องทำใจแล้วสำหรับบัญญาย่า คุณซุปเปอร์แคนบอกว่าใช่ครับ25มีแต่มาร์ค กับ ดิเจียที่ใช้เหมือนกันแต่เปโก้ใช้ของเดิม อาจจะมีส่วนเหมือนกันนะฮะคุณซุปเปอร์แคนครับผม โอเค 3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับคุณนิรุตคุณซุปเปอร์แคนฮะ ผมจะไปแล้วนะครับจะจอระลีไปแล้วนะฮะ ก็ยังไงพรุ่งนี้แข่งขันวันอาทิตย์นะครับอาจจะมาแข่งจบแล้วอาจจะมาไลฟ์สดต่อนะฮะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกันเลย คุณนิรุตบอกว่าเป็นแบบนี้รถจะพัฒนาไปทางมาร์กแน่เลย ก็อาจจะมีส่วนนะเพราะว่าปีหน้า 2026 นี่ก็แน่นอนฮะน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งที่น่าจะเป็นการขับเคี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับดูคติ เพราะแน่นอนแหละมันต้องพัฒนาไปอยู่แล้วนะคุณนิรุตถ้าเกิดไม่พัฒนาเนี่ยผมว่าเสร็จแน่นอนเหมือนกันนะดูคติเสร็จ KTM เสร็จทางด้านของ Aprilia เหมือนกัน คุณซุปเปอร์แคนบอกว่าครับสวัสดีทุกท่านครับไว้คุยกันใหม่โอเคนะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณซุปเปอร์แคนคุณนิรุต มาร์คเขาพัฒนาแล้วใหม่แต่เปโก้ยังอยู่กับที่ นะคุณซุปเปอร์แคนคุณนิรุตเปโก้อ่ะมันยังไงกันแน่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ตัวเขาไม่รู้ดิผมดูเขาแบบเป็นคนที่แบบว่า ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่นะ อาจจะมีซีเรียสบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ค่อยแบบแสดงออกเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรประมาณนี้เปโก้อ่ะ ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นประมาณนี้มั้งสำหรับเปโก้นะ โอเคนะครับคุณนิรุตคุณซุปเปอร์แคนคุณสิริชัยนะฮะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาคุยกันนะพรุ่งนี้นะฮะวันอาทิตย์แข่งจบแล้วเนี่ยผมอาจจะมาไลฟ์สดใหม่นะแต่ก็ไม่รู้จะคุยอะไรเหมือนกันไม่ได้ไลฟ์นานเลยไม่รู้จะคุยอะไรเลยนะตอนนี้นะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับโอเคนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำนอนกันก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคุณซุปเปอร์แคนคุณนิรุตคุณสิริชัยนะฮะที่ยังเข้ามาทักทายเข้ามาคุยกันนะครับโอเคผมขอไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ